ในสมัยก่อนนั้นนะคะ คุณผู้ชมถ้าพูดถึงอีสานเราก็มักจะนึกถึงภาพของความแห้งแล้ง ความกันดารความยากลำบากนะคะ แต่เชื่อไหมคะในปัจจุบันนี้ไม่มีภาพนั้นหลงเหลืออีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศที่อีสานดูก็อาจจะยังไม่ได้เห็นของจริงกันนะคะ แต่ไม่ว่าความเจริญจะเข้ามาสู่ภาคอีสานมากแค่ไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อีสานใต้นั้น ก็คือการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของชาวบ้านเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาหรือภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของที่พักนั้นเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่สามารถเติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวได้นะคะ และไหนๆวันนี้นะคะ เราก็มาสัมผัสกับอารยธรรมกับวัฒนธรรมของที่อีสานใต้กันแล้วค่ะ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่อยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสกันดูในเรื่องของที่พักนะคะ ก็คือวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ค่ะ และคงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้มาสัมผัสกับบรรยากาศโฮมสเตย์แบบบ้านๆที่นี่แหละค่ะ บ้านช้างต้น
ที่พักในสุรินทร์นะคะมีความหลากหลายให้เลือกนะคะถ้าเป็นแบบใกล้ชิดธรรมชาติถ้าเป็นในตัวเมืองก็จะมี ของบ้านช้างต้นนะคะที่เป็นโฮมสเตย์เป็นบ้านทรงโบราณทรงเก่าเป็นบ้านไม้2ชั้นนะคะบ้านไม้นี้มีอายุประมาณ80กว่าปีนะคะแล้วก็เจ้าของเนี่ยก็จะเป็นคนพื้นเมืองจริงๆของจังหวัดสุรินทร์เป็นทวดชื่อทวดผ่องค่ะท่านเป็นศึกษานิเทศ ค่ะบ้านก็จะเป็นทรงโคโลเนียนบริเวณนี้เมื่อก่อนก็จะมี บ้านไม้เก่าเยอะมาก ค่ะแต่ว่าถูกรื้อไปหมดแล้วเปลี่ยนเป็นบ้านปูนไปหมดเหลืออยู่ประมาณ2หลังที่ยังรักษาบ้านไม้เก่าไว้ค่ะเหมือนบ้านช้างต้นนี่ก็จะเป็นบ้านที่อนุรักษ์ไว้บ้านช้างต้นที่ชื่อช้างต้นนะคะเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์จุดเด่น แหล่งที่เที่ยวก็คือช้างมีช้างมากมายเป็นช้างเลี้ยงเราก็เลยจับชื่อตรงนี้มาตั้งแต่คำว่าช้างต้นรวมช้างรวมกับต้นเนี่ย มันเป็นเหมือนต้นแบบ ต้นแบบบ้านหลังแรกที่ทำเป็นบ้านให้คนเข้ามาพักเข้ามาชมเนี่ยเป็นการอนุรักษ์บ้านในจังหวัดสุรินทร์หลังแรกบ้านช้างต้นที่เราทำถามว่าเป็นโฮมสเตย์รายได้เราไม่ได้รายได้หลักจากตรงนี้ เราแค่มีใจอยากจะทำเพื่อให้คนได้เห็นความสำคัญตรงนี้เท่านั้นค่ะจากอดีตเมื่อก่อนนะคะบ้านเกือบจะพังแล้วค่ะเพราะว่าปลวกปัญหาปลวก เราก็กลับเข้ามาตกแต่งให้มันเป็นคงความเป็น เดิมมากที่สุดอะค่ะเราจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเป็น modern มากแล้วก็ผสมผสานกันไปให้มันเป็นแบบเดิมๆมากที่สุด เพื่อคนรุ่นหลังจะได้เห็นภาพเดิมๆได้นึกถึง ให้มากที่สุดอะค่ะถ้าเป็นทริปที่เคยมานะคะก็จะมีกิจกรรมเที่ยวชุมชนหนึ่งนะคะโดยที่เราจะเป็นคนประสานในชุมชนเองและชุมชนจะเป็นคนพาไปเที่ยว 2 กิจกรรมพาชมตลาดสีเขียว 3 กิจกรรมปั่นจักรยานที่นี่ก็จะมีจักรยานให้ปั่นฟรีค่ะ2 คันค่ะเข้ามาใช้บริการได้เลย แล้วก็กิจกรรมหนึ่งก็คือทำอาหารพื้นบ้านค่ะ บ้านช้างต้นนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของภาพเก่าเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะในบ้านก็จะมีภาพเก่าๆที่สะสมไว้นะคะเป็นภาพการแต่งกายของคนพื้นเมืองของจังหวัดสุรินทร์ เป็นภาพประตูเมืองเก่าเป็นภาพที่ในหลวงท่านเสด็จมาที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งแรก ก็จะมี แล้วก็มีโรงเรียนเก่าที่โรงเรียนแห่งแรกของจังหวัดสุรินทร์ค่ะเราก็จะรวบรวมไว้ที่นี่ แล้วก็จะได้เห็น ความเป็นวิถีของคนเมื่อก่อนที่ว่าทีวีสมัยก่อนเป็นยังไงเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้ ทีวีขาวดำมีที่ปิดเปิดบ้านปิดเปิดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมา ก็จะได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็จะได้เรียนรู้ ถ้ามาบ้านช้างต้นเนี่ยก็จะมีสิ่งหนึ่งก็คือถ้าคุณอยาก จะรู้จักจังหวัดสุรินทร์คุณสามารถที่จะเดินเข้ามาในบ้านช้างต้นแล้วถามคนที่อยู่ในบ้านช้างต้นว่าจังหวัดสุรินทร์มีอะไรเที่ยวมีอะไรกิน แล้วพาผมไปได้ไหม สิ่งนี้ค่ะเราสามารถให้คำตอบกับคุณได้ที่บ้านช้างต้นค่ะ
การเดินทางก็คือการเรียนรู้นั่นเองค่ะ และการที่เราได้ออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ใหม่ๆต่างๆนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าทำให้เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของธรรมชาติ ผู้คน ศิลปวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์และน่าค้นหาค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณผู้ชมรายการ Familyholiday ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงเลยค่ะ ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ต้องทำงานอย่างเร่งรีบ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับงานที่เราทำแต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะ จะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับคนในครอบครัวให้กับคนที่เรารักด้วยค่ะ และช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนแบบนี้แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ที่เราจะมาสำรวจตัวเองว่าเราได้รู้จักกับคนที่เรารัก ได้ให้เวลากับคนที่เรารักมากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Familyholiday ครอบครัววันหยุดขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าจะกลับมาพร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่น่าสนใจค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาดสำหรับนักท่องเที่ยว บุรีรัมย์ เมืองปราสาทสองยุค เป็นการสอดประสานรับกันอย่างลงตัวระหว่างปราสาทขอมโบราณกว่าพันปี ปราสาทพนมรุ้งที่มีปรากฏการณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย คือปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นตก ตรง 15 ช่องบานประตูของตัวปราสาท สอดประสานรับกับปราสาทยุคปัจจุบันคือปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนามฟุตบอลมาตรฐานฟีฟ่าใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ บุรีรัมย์จึงเป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด บุรีรัมย์เมืองปราสาทสองยุค